คล้ายๆเป็นหินหินภูเขานะ
ครับเป็นหิน
ก้อนมาเรียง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 
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วเดินเดินอย่างนี้ขึ้นมาไม่หกล้มกันบ้างเหรอครับเนี่ยแล้วยิ่งผู้ดีเก่าเขาส้นส้นสูงแล้วป่ะ
อืม
อืมใช่ใช่
ส้นสูงว่าเดินอย่างนี้ขึ้นมาไม่เจาะรูแล้วทะลุลงไปเลยครับ
เนี่ยครับ ก็ก็จะมีพืชสมุนไพรอะไร
ไม่ นะ
ผสมผสานเข้าไป
มาอันนี้รั้วเริ่มจะพังแล้วนะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ไปแอบถ่ายอยู่แถวอะไรตรงไหนมาใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อเปล่าครับอันนี้ที่อังกฤษจริงๆเลย
นี่มาจากอังกฤษจริงๆเลย
ครับ
นี่อะไรครับนี่
ครับ อันนี้ต้นต้นไม้ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่เขามีความนิยมในการจัดสวนเป็นต้นไม้พุ่มขนาดกลาง
ต้นอะไรครับ
ผมจำชื่อไม่ค่อยได้แต่ว่ารูปร่างมันสวย
อ๋อ ภาษาแปลกๆก็ว่าชื่อโกธิกโกอะไรอะไร
อ่าครับ
ใช่ไหมครับแต่ภาษาบ้านเรามันคล้ายๆเคราฤาษีหรือเปล่า
ครับชื่อมันแปลกๆเขาฤาษีอ๋อ
อืม
ใช่ไหมครับ
บ้านเราเรียกว่าเขาฤาษี
เคราฤาษีซึ่งจริงๆพวกไอ้นี้สไตล์บาหลีก็เอาไปใช้
เอาอย่างนี้ถ้าจะมาจัดแบบบ้านเราแล้วต้นไม้นี่มันจะขึ้นไหมบ้านเราอาจารย์สภาพ
ครับ
โอ้โหอันนี้มันก็พูดยากบางทีนะผมบอกไม้เมืองหนาวมาเจอพื้นที่ในเขตภูมิประเทศหรือภูมิอากาศบ้านเราเขตเมืองร้อนนะเดี้ยงกันหมดแล้วครับปลูกไว้แล้วผมไปเจอต้นหนึ่งแหม่ผมเห็นปลูกอยู่ตรงบนเขานะสวยงาม
อากาศไม่เหมือนกันนะ ครับ
ครับ
ขาวเขาเรียกต้นคริสตันเอ่อคริสต์มาสไว้
อืม
เอามาปลูกที่บ้านผมโอ้โหจาก สวยงามขาวๆเลยนะ อยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมันเริ่มเขียว สักทีใบเริ่มแตกแตกนี่หมายถึงร่วงนะ
อืม
ถัดมาอาทิตย์ที่สองตายครับ อากาศมันคงรับไม่ได้
สองอาทิตย์ตายแล้วแล้ว
เมื่อขนาดเออลดลดน้ำอย่างดีเลยนะอันนี้อะไรครับเป็นเป็นดอกกุหลาบ
อันนี้ ใช่ครับอันนี้ก็ยังเป็นอ่าสมัยอดีตอยู่ก็คือว่าเป็นดอกกุหลาบเลื้อยเลื้อย
มา โรแมนติกโรแมนติกนะครับดอกกุหลาบก็เลื้อยขึ้นไปบนบ้านได้
เลื้อย ครับ
ใช่ไหมครับหลังคานี่ผมว่ายังเป็นบ้านทรงอดีตอยู่ไหมหลังคายังเป็นมุงจากอยู่เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับนี่เป็นอดีต
เหมือนบ้านเราอะใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ไปต่อครับ
นี่อันนี้เริ่มคือสมัยใหม่ขึ้นมาละ
อ่าเริ่มพัฒนามา
ก็คือ ครับอ่าอย่างซุ้มซุ้มประตูเขาก็จะออกแบบซุ้มซุ้มประตูเพื่อให้พันไม้เขาเข้าไปเลื้อย
เลื้อยขึ้นไปได้
อืม
โดยเฉพาะ
อ่าเป็นเถาไม้เลื้อยขึ้นไป
ใช่ครับผม
แต่ก็ยังไม่หนีเรื่องของต้นไม้ที่เป็น ต้นไม้ให้สี
ใช่ครับ
ให้ดอก
เขาเขาจะเน้นอ่าหลายๆสี
แสดงว่าเขาเป็นคน ชาตินี้ต้องเป็นคนที่ชอบสีสันอะไรนะสวยงาม
สีสันสวยงาม
ดูสิมีสีเหลืองสีแดง
ครับ
ผสมกลมกลืนได้อย่างอย่างดูดีจริงๆ
ครับ
นะครับ
โดยโดยเขาเวลาเขาจะผสมสีดอกเขาจะแบ่งเป็นสีร้อนสีเย็นด้วยนะฮะ
อ๋อ
ถ้าอย่างริมทะเลนี่เขาจะอาจจะใช้สีน้ำเงินดอกอัญชันสีขาวสีอะไรเย็นเย็น
อ๋อสีเข้มหน่อยเย็นๆใช่
อืม
เย็นเย็น
ไหมครับ
หรืออาจจะเป็นสีร้อนๆสีแดงสีเหลือง
เอ่อสีแดงนี่สีร้อนสีเหลืองนี่คือก็สีร้อน
ครับ สีร้อนครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้นี่ก็สไตล์สีออกร้อน
แม่ไอ้จริงๆผมไม่ค่อยจะอยากจะจินตนาการแปลกๆนะแต่เราสัมผัสไอ้ไม้ที่มันเป็นพุ่มพุ่มพุ่มเยอะๆอย่างเงี้ย ไอ้พวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอไอ้ประเภทแมงป่องแมงป่องน่าจะเยอะนะ
ๆมัน
อืมใช่
ใช่ครับมันร่มรื่น
นะ แสดงว่าคนที่อยู่ในบ้านในสไตล์อังกฤษนี่ก็ต้องระวังให้ดี หรือว่าประเทศเขามันไม่มีอยู่แล้ว
อืม มัน
แมงป่องแมงป่อง
น่าจะมีน่าจะมีน้อยนะอาจารย์
น่าจะมีน้อยใช่ไหมครับไม่เหมือนบ้านเรา
ครับ
มันอยู่ในเขตเมืองร้อนไอ้พวกแมงป่อง
ใช่ไอ้พวกนี้ชอบอยู่
ครับ
ตะขาบใช่ไหมครับ
อากาศร้อน
อ่าโอ้โหอันนี้นี่เลื้อยขึ้นบ้านเลยครับ
อันนี้ก็คือ เลื้อยขึ้นบ้านฮะ จะเห็นจะเห็นได้ว่าบ้านสถางานงานสถาปัตยกรรมแทบไม่มีความเด่นเลย
เออใช่
คือแบบเป็นองค์องค์ประกอบของสวนให้สวนเขาดูดี
คืนนี้บางทีคือถ้าบอกเราไปใส่ window door ใส่นั่นต่างๆสวยงามในสไตล์อะไรแล้วแต่
ไม่มีประโยชน์แล้ว
มันจะต้อง
บังหมด
คุมหมดเลย
ใช่ฮะ
เออสวนของเขานี่คือเขาเขาก็ให้ไปไปเกาะนะอิงแอบธรรมชาติจริง
เนี่ยครับผมในในพื้นที่แคบๆก็ทำทางเดินให้มัน
ๆผมนึกบรรยากาศของสไตล์อย่างนี้ออกนะอยู่แถวบางรักสีลมสาทรเนี่ยมีอยู่หลายสไตล์เนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยคล้ายๆอังกฤษอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกร้านกาแฟ
คดเคี้ยว ครับ
เป็นร้านกาแฟหรือไม่ก็ร้านอาหารยุคเก่าอะครับ
อืม ครับ
อยู่แถวๆตรงกรุงเทพคริสเตียนน่ะ
ครับ
มีอยู่บรรยากาศอย่างเงี้ยครับ
อันนี้อันนี้จะเป็นพื้นที่ปิดล้อมพวกรั้ว อ่า
อืม
อย่างบ้านเขาเขาก็ต้องมีรั้วใช่ไหมครับและรั้วเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเป็นไม้ระแนงอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอารมณ์ก็คืออิงแอบธรรมชาติ
ใช่ครับผม
นะครับอบอุ่นหน่อย
ครับ
นะครับไม่แข็งเหมือนกับเป็นพวกปูนนะ
ครับ
ถ้าปูนอารมณ์มันจะแข็งๆนะครับ
ครับ
นะครับไปต่อครับ
นี่นี่อันนี้ก็เป็น
นี่
sculpture เอาไว้ตกแต่งในสวน
อันนี้ไปถ่ายงานแต่งงานมาแน่ๆเลยคุณเกริ
อืม
อันเปล่าครับอันนี้เป็นบ้านของเขาเอง
ชัยฮะ อันนี้อังกฤษจริงๆเหรอ
อังกฤษจริงๆครับ
เขามีอย่างนี้เหรอ
มีครับ
โอ้โหจริงๆโรแมนติกมากเลย
จะ sculpture ออก modern modern นิด
นะ แหมแบบแบบหัวใจใช่ไหมอย่างนี้หัวใจคนสองคนหัวใจแหมดูแล้วน่ารักดี
ๆเขาเขาจะไม่เน้นพวกอ่าเทพนิยายอะไรโบราณ
เออทำไมทำไมไม่ไม่เน้นเทพขนาดอิตาลีฝรั่งเศสเขาเน้นเทพวิทยาแล้วมันจะทำให้ดูเด่นขึ้นนะ
เท่าไหร่ ครับ
ของเขารู้สึกผมดูมาเนี่ยตลอดไม่มีเลย
เนี่ยครับอย่างรั้วเนี่ยฮะเห็นไหมครับ
มีแต่ดอกไม้ไม้ดอกไม้อะไรพวกเนี้ย
ดอกไม้จะเด่น
ส่วนใหญ่ที่จะเอามาประดับจะเป็นพวกนี้ซะโดยส่วนใหญ่
ใช่ฮะ
นะครับ
ก็ผู้ดีเขาก็บ่งบอกแบบสไตล์แบบ เลิศหรูแบบไม่ได้อ้างอิงตามเรื่องความเชื่ออะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออส่วนใหญ่เขาไม่มีความเชื่อเลยนะในที่นี้มันไม่ค่อยมีเลยนี่ครับใช่ไหม
ใช่
ครับใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นคือคือหลักการเนี่ยถ้าถามว่าไอ้โดยปกติพวกเนี้ยจริงๆเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับในเรื่องของเกี่ยวกับ พื้นที่
พื้นที่ครับ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการรดน้ำต้นไม้
ครับ
การสัมผัสกับธรรมชาติแสดงว่าคนในกลุ่มพวกนี้เขาก็ต้องมีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว
ครับใช่
หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ หลายครั้งบางทีบางคนบอกพอเริ่มมี sculpture มีรูปแบบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มันไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมในครอบครัวได้นะบางทีกลับเข้าบ้าน ลูกหลับไปแล้ว
แล้วผมว่าอ่าพื้นฐานของชาวอังกฤษเนี่ยเขานิยมอยู่บ้านเดี่ยวบ้านอิสระ ส่วนตัวมากกว่าแบบอยู่คอนโดอะไรอพาร์ตเมนต์ใช่
มากกว่า อยู่แมนชั่น หรือแมนชั่นแต่พวกอังกฤษเขาจะเรียกแมนชั่นใช่ไหมครับจะอยู่พวกอย่างนั้นก็จะน้อย
แมนชั่นใช่ น้อยครับ
อาศัยจะอยู่พวกเป็นครอบครัวเป็นกลุ่ม
ครับ
แล้วก็สร้างกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ครับ
นะครับเราจะสังเกตหนังบางทีมันเป็นตัวสะท้อนวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะอย่างอย่างบ้านเราเห็นไหมสะท้อนหนังแต่ละเรื่องหนีไม่พ้นเลยสองเรื่อง หนึ่งไม่เรื่องผี ก็เป็นเรื่องของการอะไรนะ อะไรที่เกี่ยวกับทะลึ่งทะลึ่งอ่ะ
อืมใบยมุก
หนังตลก
เอออะไรพอตลกแล้วทะลึ่งอย่างเงี้ยนั่นคือวิถีชีวิตเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ลามกอ๋อ อืม
มันดูมันดูแล้วไม่เครียดอาจารย์
แต่ของต่างประเทศ มันจะซีเรียสอยู่สองสามเรื่อง หนึ่งถ้าเราไม่ไปพูดถึงเรื่องแอคชั่นนะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของครอบครัว
ครอบครัว
นะเป็นหนังในสไตล์ที่ออกมาได้อารมณ์เรื่องของความรักในครอบครัว
อืม
หนังเขาก็ขายได้เพราะว่าไอ้จุดนี้มันเป็นจุดสะท้อนของวิถีชีวิต
อืม
เราไม่ได้หมายความว่าต่างประเทศ วิถีชีวิตเขาดีกว่าของคนไทยเป็นแต่ของคนไทยบางทีไปให้ความสำคัญกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องในบางเรื่องมากกว่า
อืมครับ
นะครับ แต่ผมบอกว่าจะยังไงนะประเทศไหนก็เถอะไม่อบอุ่นเท่าประเทศของเราแหละครับ ทุกอย่างประเทศเราเรื่องความสัมพันธ์ผมเชื่อว่าลึกซึ้งมากกว่าคนทางแถบ ภาค ตะวันตก
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเราสังเกตเห็นบางทีนะดูได้จากอะไร คนบางทีเวลาทักทายนะมันเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณคิดยังไง อย่างคนจีนทักทายยังไงครับ
ยังไงครับ
เออ
คนจีน
เจียปึงบ่อย
โอ้ภาษาเลย
ภาษาจีนบอกว่ากินข้าวหรือยังคนจีนให้ความสำคัญเรื่องการเป็นอยู่
อ๋อ
อืม
ครับ
คนไทยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมนะ
สบายดีเปล่าแสดงให้ความสำคัญกับสุขภาพ
สบาย ครับ
แต่คนฝรั่งอ่ะ hello
ฮัลโหล
เหมือนแบบ
ก็คือเหมือนทักเฉยๆอ่ะ
แค่ทักทักเฉย
เพราะฉะนั้นความผูกพันมันขึ้นอยู่กับเรื่องพวกนี้แหละครับ
อืม ผูกพัน อย่างอยู่บ้านใกล้กันก็ไม่ค่อยรู้จักกัน
แม่นะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าแบบอย่างนี้นะเราอยากได้บ้านในสไตล์อังกฤษ แต่ประยุกต์ให้สอดคล้องกับตะวันออกทำได้ไหม
ได้ได้ครับ
แล้วมันจะเข้ากันได้ยังไงในสไตล์ตะวันออกก็คือสไตล์บ้านเราอะมาปลูกในบ้านเราทำได้ยังไง
ก็ เราเป็นคนตะวันออกอยู่แล้วเราก็รู้พื้นฐานของชาวตะวันออกว่าเป็นคนยังไง
ครับ ก็คือดึงของเขาส่วนดี
อ่ะสไตล์ดึงไงครับแล้วก็
มาผสมกับปรัชญาตะวันออกของเรา
ใช่ครับแล้วสไตล์อังกฤษของเราก็รู้ว่าพื้นฐานของเขาเป็นยังไงเราก็มาประยุกต์
ก็สามารถทำได้
แมท
อืม
นะครับถ้าอย่าง
กัน
กลมกลืนกัน
นั้นติดต่อได้ที่ไหนครับ
โทรมาที่ศูนย์รับออกแบบและปรึกษาปัญหาโครงการฮะ
ฟรีเบอร์อะไรครับ
<coughs> ฟรีครับ
ศูนย์แปดห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่สี่สี่ครับ
นะครับติดต่อเข้าไปได้ครับมีปัญหาติดต่อได้ช่วงหน้าครับเคล็ดลับ ซี อี โอ เราไปพบกับศูนย์การค้าที่ดีอยู่ในย่านฝั่งธนนะครับเดี๋ยวไปดูมุมคิดกันครับ